แบรนด์ Chalvie PVC Laptop Backpack ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ราคา 1,090 บาท กระเป๋าเป้สะพายหลัง แบรนด์ Chalvie สำหรับโน้ตบุ๊ก มีช่องใส่ของหลากหลาย ดีไซน์เรียบเก๋ สามารถจุโน้ตบุ๊กได้ขนาดสูงสุดถึง 18 นิ้ว ขนาดจอนะคะ เนื้อ PVC กันน้ำ เนื้อนุ่มลื่น สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย มีน้ำหนักเบา กระเป๋าด้านข้างใส่ขวดน้ำ สายสะพาย บ่านุ่มหนา มีช่องกระเป๋าลับที่ด้านหลัง Material เป็น PVC ขนาดสูง 42 เมตร ยาว 30 เซนติเมตร ลึก 15 เซนติเมตร มีช่องทั้งหมด 5 ช่องค่ะ น้ำหนัก 559 กรัม ช่องแล็ปท็อปจุโน้ตบุ๊กได้ขนาดยาว 14 นิ้ว